ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผม ครับสวัสดีวันที่ 28 ครับ28 สิงหาคม พ.ศ. 2565 พี่น้องครับผมครับไป มาเบิ่งสถานการณ์น้ำซี่ครับ ตอนนี้ว่าขึ้นซ้ำใดนะพี่น้องครับตอนนี้คือผมอยู่ วัดบ้านหนองคาพี่น้องครับผม ตำบลลำชีอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับพอดีมันนี่มายามเบ็ด ก็ว่าได้ดอกพี่น้องครับผมใส่ด่วนๆ ไม่แต่งูกินครับก็เลยมา พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำซี่ครับพี่น้องครับผมครับอันนี้คืออยู่วัดครับ วัดบ้านหนองค้า ครับ นี่ครับอยู่ กันตะลิงเพื่อนเรียกว่ากันตะลิงนะพี่น้องครับผม ครับมาเบิ่ง น้ำซี่ครับมื้อนี้ก็มีหมอกแน่พี่น้องครับผม ครับนี่ตะเวนกำลังจะขึ้น ไปดูตะเวนกำลังจะขึ้นแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง พาเลาะเบิ่งน้ำกันตะลิงครับมาเบิ่งเพิ่นยามตาม ลุงที่กำลังยามตามครับเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งผลงานเพิ่นว่า เพิ่นสิได้จังไดเนี่ย ทางนี้ยามเบ็ดครับ น้ำซี่โค้งมากทาง มันทางเคลื่อนวังย่าง นี่ครับ เข้าพาพี่น้องยางเบิง เลาะเบิง น้ำ กันตะลิงครับพี่น้องครับผม ครับ นี่น้ำไหลก็คือ ชาวประมงครับ พอแม่พี่น้องครับผม ชาวริมชี อยู่ฟังซี่ครับเจียนหาปลาเพิ่นก็ กำลังหาปลากันนะพี่น้องครับผม ทางผมกับแมนครับผมทางตรงข้ามผมเป็นบ้านหนองแค่นะพี่น้องครับผม เป็นได้พี่น้องทั้ง บ้านหนองแค่ เป็นในแน่ถ่วมไป ผู้อยู่กวงอยู่ไกลครับพี่น้องให้เบิ่งกันให้ชมกัน ครับจะได้กับฝากติดตาม ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับผม ครับ เท่านี้กับเบิ่งคลิป น้ำหลากเบิ่งจิบน้ำหลากน้ำท่วม เดี๋ยวจังน้อยเขาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ผลงานเพิ่นว่าเพิ่นสิได้จังใดเนี่ยพี่น้องครับผมครับ ทางหนองแค่ทางพุ่นก็ท่วมเลยพี่น้องครับผม ท่วมไปแล้ว ลุงที่กำลังเอาตามขึ้น เฮียครับเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งอยู่ทาง ตามพี่น้องครับผม ขึ้น ทางพุ่นก็ขึ้นแล้วลาขึ้นนี่ทางตะหนองขาทางฝั่งตะวันออกครับพี่น้องครับผม ครับเดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องครับผมมันนี่มาเกี่ยวหญ้าเฝ้าเกี่ยวหญ้าแล้วก็เฝ้าไปขายของ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันทางเพิ่นจะเอา ปลาขึ้นทางพุ่นพี่น้อง ครับตอนนี้เรามาอยู่จุด จอดเรือ จอดเฮีย ของชาวบ้านพี่น้องครับผม อยู่ทางลงบางทีเป็นทางเที่ยว น้ำพนังซี่พี่น้องครับแต่ว่าน้ำท่วมมาแล้วครับเป็นจุดจอดเฮีย ครับ ของเจ้าประมงครับนี่ครับ จอดเกือบจอดเฮียจอดที่นี่แหละ เดี๋ยวเราถามเบิ้งครับพี่น้อง ครับ ถามเบิ้งว่าเพิ่น ยามตามยามเบ็ดขึ้นมาพอดีสีมันเนี่ยพี่น้องนี่ครับตาม ทั้งที่เอิ้นว่าตามด้วยน้อง ตามหลายหลังหลายหลังเลย มีเฮียนำเฮียไว้ตะสม นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็ย้ายเฮียขึ้นมาแล้ว ครับย้ายเฮียขึ้นมา ให้ทั้งฟังแหละพี่น้องพี่ เดี๋ยวถามเบิ้งครับผม เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้สิขึ้นมาบ่ได้สิมาแน่พี่น้องครับผมถาลุ้นกัน ยามตามครับยามตาม โอ้
มันบ่ตัวใหญ่ปานใดหรอก
ปลาย่อนวะ
มันบ่ใหญ่ปานใดหรอก
ปลาย่อนถือต่ำ โอ้เด็กเครื่องคู่อุ่นเต้น
เนี่ยสองก้อน
โอ้ เติมงามครับพี่น้องครับนี่ครับปลาย่อนโอ้ตัวใหญ่เลย นี่ครับปลาย่อนนะครับพี่น้องปลาเหี้ยเป็นก้อนคือเก่าต้น
เหนียว
โอ้ถือว่าสูตรดีต้นบ่มีเหี้ยว่ามีแตกเลย ใส่สองอันนี่ติ ใส่เบ็ดลุงได้ใส่เบ็ดบ่
ใส่บ่ได้ปล่อยไว้
โอ้
จามกันนิดเดียวอยู่นี่ปลา ไว้ข้าวกัน
ครับปลาย่อนนะครับพี่น้องครับปลาย่อนซี่ ได้แล้วครับผมสดๆได้ไหม เจอน้ำมันครับว่านี่คือได้หน่อยบ่รู้มันบ่
นี่มันนี่แหละใครก็สุดเทีย
นี่
ช่วยสุดเทียบ่ได้ แล้วก็น้ำมันบ่ขึ้นแล้วมึง
ทางเพิ่นม้วนเพิ่นใส่ยังใส่เบ็ดนี่
ให้หันใส่เบ็ด ใส่ตามใส่เบ็ดนี่
ครับว่าหันเป็น ใส่ตามครับผมเป็นได้ปลาย่อนครับพี่น้องครับผม ครับอันนี้ เป็นน้ำไหลแห้งพี่น้องครับผมอาจจะบ่ค่อยได้หลายปานใดครับ ก็ได้หลังละโล2โลนี่แหละครับ แต่ว่าบ่ได้ขนาดนิ่งๆใส่ดีๆเงี้ยดีๆครับพี่น้องครับผม ได้หลังหนึ่งก็เป็น4-5 โลคุ้มแล้วพี่น้องครับผม ครับ นี่คือ ผลงานแรกคือการใส่เบ็ดครับใส่ตามครับต่อไป เบิ่งผลงานการใส่เบ็ดพี่น้องครับผมเดี๋ยวติดตามกัน ครับทั้งบน ตาวันกำลังสิยามเบ็ดอยู่พุ่นเดี๋ยวถ่ารุ่นพี่น้องครับผม มีอีกหลายเจ้าให้พี่น้องครับผมสร้างพุ่นพุ่นก็ลงไปพุ่นใส่พุ่นใส่มีใส่เบ็ดใส่ดัง ใส่ต่ำเนี่ย ใส่แล้วก็ใส่ตะหมอบอย่างนี้แหละ รอลุ้นกันไปครับพี่น้องน้ำช่วงนี้เป็นโค้งครับพี่น้องครับผมขันเพศกันตะลินไว้นี่ อู้ บอลตกแย่เลยเหมือนกัน ปลาหยังงู กันไว้กันตะลินไว้นี่เสาะลงหมดเลยครับพี่น้อง พื้นที่วัดนี่ไปหมดเลยล่ะ นี่พอดีเป็นโค้งน้ำหมุนเข้ามาสัตว์ตำกันตะลิงโค้งไปคุยหุ่นอีกทีหนึ่ง ครับพี่น้องอ่ะรอชมไปเรื่อยพี่น้องครับผม ครับเป็นกำลังใจให้พื้นสลับพื้นที่ไหนครับผมพื้นที่ใดน้ำท่วมเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับเอาใจช่วยเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวคันมีเวลาเฮาก็สิพาพี่น้องลัดเลาะเบิ่งไปพื้นที่ต่างๆนะพี่น้องครับผม คันไม่มีเวลาก็เอาเบิ่งพื้นที่เดิมๆไปก่อนครับให้พ่อพี่น้องอยู่กวงอยู่ไกลผู้เคยมี ภูมิลำเนาอยู่ทางบ้านทางพี่นะพี่น้องครับผมให้ติดตามกันไปนะครับผมว่าสถานการณ์น้ำ ตอนที่เคยอยู่ตอนสมัยตะกี้เป็นยังไง แล้วก็ปัจจุบันเป็นยังไงนะพี่น้องครับผม ติดตามกันไปนะพี่น้อง
เป็นได
ครับกำลังขึ้นมาครับ พอว่าได้ติ
บ่ ไป เบิ่งนั่นซื่อเบิ่งเบ็ดบ่มีหยังอย่างเดียว เนี่ย
ตรงที่ขึ้นมามันหันมันเครื่องขู่แล้วมันหันไปย้อน ปลาตามมันเครื่องขู่แล้วมันหัน
ว่าเริ่มแล้ว
นี่นะนี่นะ
เขาแล้ว เขาแล้วเขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเที่ยวว่า มื้อนี้ได้หลายก็ นั่นอยู่พะนะ
เมื่อ
ได้หลายกว่าซุมื้ออยู่
ลักใส่
เนี่ยแกไทยฟังหมดเลยล่ะ
เพิ่นอยู่โคกกันกลุ่ม
แกไทยฟังกัน
มันไปลักใส่ คำถามว่าเบ้งยุบหนึ่งสองยุบ
มันเขามานี่ล่ะน้ำมันน้ำอยู่
คันน้ำนิ่งมันสิเข้าบ่ครับมันบ่
ตัวมือมันเขาเด้อ เมื่อวานเนี่ยบ่ปานใด
มาลุ้นครับมันสิเท่เบิ่งครับพี่น้องครับ อืด เป็นตาหนักเท่
ตามมาแล้ว
วันหนักปลาไหมอืดปลาย้อนพุ่น แม่งเต็มถุงเขียวเลย
ถ่ายรูปเลย
โอ้มันสิเข้าย่ำเท่เขาจังซี่ว่าติ
นี่
ปลาย้อนครับปลาย้อน
แกเขาคักกว่านี้ กูอยากตำเนียกูเจอกูแกว่า เฮ้ยน้ำไปไหลเจอกู เครื่องให้ยุ่นแล้ว ทางงานเขาคักอยู่บนแยกกันมาอยู่บน
นี่ปลา นั่นปลายังอยู่ในเหี้ยงปลาขาว
เอาไง
นะครับพี่น้องครับผม ดอกหลายเลยพุ่น
เนี่ยพวกที่
มัน
มันปลาเปียกอยู่ที่โลกอยู่ดิ เนี่ย เขายังเว้นน่ะ
ของหมู่บ้านกันคือบ้านไหนเอาไปยังกระสัน
เอาไปย้อน
มันยามมันเข้าแล้วมันออกว่าอะไรได้ติคือหูใหญ่แท้
เอาหลังนั้นมันเขาอยู่แล้ว
มันคือบ่ออกได้บ่เนาะหูบักใหญ่ไหม
แต่โล2 โลมันอะไรบ่ดี
นี่นี่ ปลายอนซีครับ
มันออกว่าได้เรื่องเขาไปแล้ว
จังว่าหูใหญ่ๆคือบอกว่าได้เด้อ
แต่ว่าขันมันขาดน้ำขางออกได้
อ๋อ
มันปลาขึ้นเทิงเนี่ยบ่ออกเนี่ยแถวนี้
ปลาขึ้น ย่ำเข่าข้างล่างเนาะ
เข้าไปแล้วว่าจะข้างออก
<laughs> ต้องที่พยายามเบียดต่ออยู่พุ่น
โอ้ปลามาปลาย้อนมาก่อน
ปลาย้อนมาก่อนเนาะ
โอ้นิสัยเขาว่า
ครับเทครับ ฮึม
ว่าเขาได้
โอ้ตัวงามนั่น เดี๋ยวผลงานวันนี้ครับผมกำลังจะเทครับ โอ้ ไอตัวงามเนาะ มีหยังพร้อมท่าน
ว้าย ปลากัด คือกัน
ปัดปวดบ่ปวดเคียงปลาดุกบ่
ปวดปลาก็ปลาดุก
โอ้โห
มันธรรมดาเลย
เป็นคือยังปลาสวายหน่อยเนาะ อ๋อ นี่ครับ ปลายอนสีของเทียเลยพี่น้องครับขึ้นมาสดๆใหม่ๆ มันครับมัน มือใดมันมาเนี่ยไปได้เต็มขู่เลยพี่น้องครับวันนี้เฮาบ่เบิ่ง ท่มบ่ปันใดซื่อครับ คันบ่ได้มานี่ ตามละ 4-5 โล ก็ถือครับ เดี๋ยวเฮาถ่าล่มรอชมเพิ่นผลงานเบ็ดพี่น้อง ถ่าชมผลงานเบ็ดกัน ว่าเพิ่นสิมานเนี่ยเพิ่นสิแบกขึ้นมาเนี่ยครับวันนี้ เราลุ้นกันครับ ครับเบิ่งทางเพิ่นยามเบ็ดครับพี่น้องครับผม ไปได้ขวา มีตำตึกๆบ่เดิน พี่ปลาน้ำฟังไหมใส่เบ็ดถือบ่เนาะปลาน้ำฟัง ครับรอลุ้นกันไปพี่น้องครับผมรอลุ้นไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ช่วงปลาน้ำหมุน น้ำหมุนปลาสิบ่ ถือดีปานใดครับ รอลุ้นครับ นี่คือยำรอบแล้วครับผม ปลาปึ้งเขารอบครับ โอ้ปลาปึ้งกับเขารอบเพื่อกันต้นไหม ใส่เงี้ยพร้อมบ่ครับเอาปลายังเนี่ยปลากระแยง นั่น ถึงปลากระแยงถึงปลาปึง ที่ปลาบ่อนอยู่ข้างๆ ปลาหยังอู้ปลาหลาดไง รอชมผลงานเบ็ดครับพี่น้อง
กันเด้อเฮียต้นกันเด้อ
ครับผมตาวันกำลังสิเขาฝุ่นอ่ะ
เอาเบิ่งลูกน้องข่อยได้แล้วน่ะ ลูกน้องมันน่ะลูกน้องข่อยนะ
แล้วก็ได้ลงหมดเอา เบ็ดคลองดิ ครับผมนี่แหละครับ ชีวิตการ หาอยู่หากินของ ชาว ลำน้ำซี่นะพี่น้องครับผม ครับ ก็มี อุปกรณ์การหากินหลายอย่างครับผมบ่ว่าจะเป็นเบ็ด เป็นตามก็ยังเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นรอบ เป็นตะหมอบ เป็นจันเป็นอย่างนี้พี่น้องครับผมครับมีหลายอันหลายอย่างครับแล้วแต่ ชนิดของปลา จะเข้าไปกินหรือว่าจะเข้าไปติดแล้วพี่น้องครับผม ครับปลาบางอย่างก็อาจจะเข้าอย่างหนึ่งครับปลาอย่างก็จะกินอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับผม ครับส่วนมากปลาปึง ก็สิถือเบ็ดแล้วพี่น้องครับผม ถือเบ็ด ย่ำน้ำนิ่งๆปลาปึงจะกินดี ครับสำหรับ อันนี้เขาก็รุ่นครับพี่น้องครับผม รุ่นกันไปเรื่อยๆนี่ครับ ชาวน้ำซีหลีขันน้ำละลายจังสิเพิ่นบ่ย่านนะพี่น้องครับผมนี่ จัง นี่ก็ ยืนหัวเหี้ย ห่าวดึงเบ็ดนี่แต่มันผมจังค้นโขกจังสิเฮ้ยยันขาจะสั่นเลยพี่น้องครับผม นี่คือสถานการณ์น้ำ ในมื้อนี้นะพี่น้องครับผม ครับ เข้ารอบนะ
เขารอบบ่ล่างเนาะ รอบบ่ตีบ่เสร็จเนาะ
เฮ้ย
จะเอาปุดเอาปลาถิ่มบุยลงเนาะจับเปียบ่ทิ้ง
ตอนนั้นปลาเพียติ
แต่เป็นล่างได้นี่เอ้ยคัก
นี่ปลาเพียปลากระแยง ปลาขาว ปลาปึง
ไปย้อน
นี่ปลาปึงนี่เติบเป็น มัน2 โลอยู่ตัวนั้น
โลกว่า2 โล
โอ้ ไม่บอก
ผีป้าให้ผีป้าให้ผีบ้านบ่เอาหญ้าอีกเด้อ
มันครับมัน ครับผม ท่านผู้ชมครับผม พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนพี่น้องครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ ครับมีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันไปเด้อพี่น้องครับผม ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องๆไปที่นี่พี่น้องครับผมครับจังได๋ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อครับผมขออนุญาตครับผมสวัสดีครับ